ที่บ้านเรานะคะมาดูความคืบหน้าประเด็นทางสังคมที่คุณผู้ชมให้ความสนใจก็คือกรณีของสุภาพสตรีท่านหนึ่งที่อ้างตัวว่าเป็นคุณหญิง แล้วก็ให้คนอื่นเรียกเธอว่าคุณหญิงไก่นะคะ อย่างที่นำเสนอมาอย่างต่อเนื่องว่าผู้ร้องทุกข์เบื้องต้นเนี่ยตอนนี้มี3คนคนแรกคือน้องก้อยอายุ19อันนี้โดนแจ้งความดำเนินคดีทั้งครอบครัวเลยค่ะในข้อหาลักทรัพย์ทางนายจ้างหรือคนที่อ้างว่าเป็นคุณหญิงไก่เนี่ยบอกว่าทรัพย์สินหายไป10ล้านซึ่งในเวลาต่อมาก็ออกมาบอกใหม่ว่าทั้งหมดประมาณสัก8 แสน
ครับ
แล้วก็ยืนยันว่ามีภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ตอนที่ครอบครัวของน้องก้อยที่อายุ19เนี่ยขโมยของของเธอไปรายที่2ที่คุณผู้ชมเห็นคือน้องมีนค่ะตัวน้องมีนเนี่ยคุณแม่ถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำแล้วนะคะก็ถูกดำเนินคดีในข้อหาลักษณะเดียวกันกับน้องก้อยก็คือการลักทรัพย์
ครับ
ส่วนคนที่3ที่มาร้องทุกข์ก็คือน้องหนูนาอายุ 25 ปี กรณีของน้องหนูนาหรือว่านางสาวจันทนาเนี่ยเธอถูกดำเนินคดีไปแล้วคือเธอถูกคุมขังในเรือนจำแล้วในข้อหาลักทรัพย์นี่แหละค่ะคือกฎหมายไทยเนี่ยเป็นระบบกล่าวหาถ้าผู้ถูกกล่าวหาไม่สามารถหาพยานหลักฐานมาหักล้างได้รวมถึงตัวเธอรับสารภาพด้วยตัวเองด้วยคดีเหล่านี้ศาลก็จะเชื่อว่ามีมูลความผิดทันทีแล้วคดีของน้องหนูนาเนี่ยคือน้องยอมรับสารภาพตั้งแต่ชั้นสอบสวนด้วยนะคะแต่เธอก็บอกว่าเธอยอมรับเพื่อที่หวังว่าทางคุณหญิงไก่เนี่ยจะมาช่วยเธอออกไปแต่ที่สุดก็ไม่ได้ช่วยพอมีเรื่องของน้องก้อยเรื่องของน้องมีนเธอก็เลยต้องการจะออกมา
ครับ ครับ
ร้องขอความเป็นธรรมเช่นเดียวกันนะคะเรื่องที่ตรงกันสำหรับสามสาวนี้ก็คือเรื่องที่1ถูกกล่าวหาเหมือนกันว่าขโมยลักทรัพย์นายจ้างเอาทรัพย์สินไปเครื่องเพชรบ้างเงินทองบ้างนาฬิกาหรูบ้างเรื่องที่2ที่ตรงกันก็คือทั้ง3คนเนี่ยบอกว่า
ครับ
คุณหญิงไก่เนี่ยชวนให้ไปทำงานรับใช้ผู้ใหญ่ที่ฮ่องกงแต่ทั้ง3คนไม่ไปก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเป็นเพราะไม่ไปฮ่องกงหรือเปล่าเลยถูกแจ้งข้อหาแบบนี้
ฮ่องกง ครับ ทั้ง3คนนี่ได้รับความทุกข์ทรมานในการใช้ชีวิตต่างกันไปนะครับอย่างน้องมีนี่คุณแม่เนี่ยอยู่ในทัณฑสถานหญิง
ค่ะ
อยู่มาแล้ว7 เดือนส่วนน้องหนูนาเนี่ยต้องไปรับโทษโดยที่ตัวเองไม่ได้ทำอะไรผิดมาน้องบอกแบบนั้นเนี่ยมาปีกว่านอกจากนี้สามีของเธอก็ยังถูกแจ้งอีกหลายข้อหาทีเดียว ก่อนหน้านี้ตำรวจนะครับพยายามตรวจสอบประวัติของนายจ้างที่อ้างตัวเองว่าเป็นคุณหญิงไก่เนี่ยนะครับก็ปรากฏว่าไปเจอว่าเธอเป็นคนที่มีหน้าตาทางสังคมแล้วก็มีชื่อเสียงในแง่ของการเคยให้ความช่วยเหลือคนจำนวนมากบางครั้งเคยลงหนังสือพิมพ์หรือว่าสื่อหลายแขนงมาด้วยตอนนี้ก็กำลังพยายามหาความเชื่อมโยงกับหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีการประสานไปยังทางด้านของตำรวจ ตรวจคนเข้าเมืองหรือตม.ด้วยก่อนหน้านี้นะครับเพื่อจะดูว่าหญิงไก่เนี่ยได้เดินทางไปฮ่องกงมากี่ครั้งเข้าออกกี่ครั้งแล้วก็พบด้วยนะครับว่าเธอถือพาสปอร์ตเป็นพาสปอร์ตของข้าราชการ
ค่ะตัวคุณหญิงไก่เองก็บอกว่ากำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อที่จะฟ้องกลับน้องหนูนาที่ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าถูกขู่ให้รับสารภาพรวมถึงเขียนจดหมายให้รับสารภาพด้วยเธอยืนยันว่าไม่เป็นความจริงเพราะว่ามีจดหมายฉบับจริง มีตราประทับของกรมราชทัณฑ์มีตราไปรษณีย์ตรวจสอบได้เลยว่าจดหมายนี้เป็นลายมือของคุณหนูนาจริงๆนะคะแล้วก็ตอนที่เขียนจดหมายเนี่ยคุณหญิงไก่บอกว่าหนูนาก็อยู่ในเรือนจำหลักฐานที่จะเอาไปแจ้งความประกอบด้วยคำพิพากษาของศาลที่จะตัดสินในคดีนี้ค่ะรวมถึงภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยส่วนเรื่องที่คุณตาบอกไปว่าตอนนี้ทางตำรวจเขากำลังประสานไปทางตม.เพื่อที่จะขอข้อมูลการเดินทางโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเดินทางไปฮ่องกงเนี่ยนะคะก็ต้องดูว่าคนที่อ้างตัวว่าเป็นคุณหญิงไก่เนี่ยเดินทางเข้าออกฮ่องกงมากน้อยแค่ไหนเรื่องนี้ตัวคุณหญิงไก่ยืนยันว่าเธอเดินทางไปฮ่องกงนานมากแล้วตั้งแต่ปี
ครับ
34 แล้วเธอบอกด้วยว่าเดี๋ยวเร็วๆนี้จะออกมาแถลงข่าวเพื่อให้ข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่งเรื่องพาสปอร์ตเธอยืนยันว่าเด็กทุกคนที่มาอยู่กับเธอมีพาสปอร์ตทุกคนค่ะเพราะว่าเวลาที่เธอต้องเดินทางไปที่ต่างๆเธอบอกต้องมีคนคอยดูแลเธอตอนนี้เธอไม่มีความกังวลใจอะไรในเรื่องคดีความเลยนะคะว่าอย่างนั้น
ครับก่อนหน้านี้เธอก็บอกว่าเดี๋ยว3วันเธอจะออกมาชี้แจงถ้านับตั้งแต่วันนี้เธอพูดแบบนี้วันนี้ก็จะเป็นวันที่3แล้วส่วนทางด้านเรื่องของคดีความเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับพันตำรวจเอกชาคริตสวัสดีรองผู้บังคับการกองปราบเนี่ยบอกว่าหลังจากที่มีผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความร้องทุกข์พนักงานก็ได้สอบสวนปากคำทั้งผู้เสียหายแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดไปหลายปากแล้วรวมทั้งเด็กสาวชาวเขาที่ทางศูนย์ประชาบดีได้เข้าให้ข้อมูลด้วยว่าอดีตนายจ้างเนี่ยมักจะมารับเด็กไปทำงานระหว่างนี้กำลังอยู่ในเรื่องของการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มทั้งนี้หากว่าเจ้าหน้าที่พบหลักฐานที่เป็นประโยชน์แล้วสามารถรื้อฟื้นคดีได้ทางกองปราบจะดำเนินการอย่างไรก็เดี๋ยวจะนัดหมายพนักงานสอบสวนสน.ประชาชื่นเข้ามาเกี่ยวข้องเข้ามาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของการทำสำนวนเพราะว่าตอนนี้คดีของผู้เสียหายที่เข้าให้ปากคำในวันนี้นะครับก็คือจะมีการคุยกันในวันนี้ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรก็ตอนนี้เจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่ขอเปิดเผย
มีรายงานว่าพนักงานสอบสวนที่ทำสำนวนคดีอดีตนายจ้างหญิงไก่เนี่ยมีด้วยกัน3คนนะคะยังรับราชการอยู่ที่สน.ประชาชื่น2ท่านส่วนอีก1ท่านโยกย้ายไปรับตำแหน่งสารวัตรจราจรที่สน.แห่งหนึ่งย่านฝั่งธนค่ะ
ครับ
เดี๋ยวก็คงจะได้ไปสำรวจตรวจสอบกันส่วนการตรวจสอบการเดินทางไปต่างประเทศของคุณหญิงไก่ ก็ต้องไปตรวจดูว่าเธอเดินทางไปที่ประเทศไหนบ้างโดยเฉพาะฮ่องกงอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะคะเพราะว่าในมุมของการสืบสวนก็เชื่อว่าเป็นมูลเหตุของคดีที่เกิดขึ้นจากการสังเกตพฤติกรรมเนี่ยพบว่าเวลาที่ลูกจ้างสาวพยายามจะตีตัวออกห่างหรือว่าไม่ยอมไปทำงานที่ฮ่องกงก็จะถูกแจ้งความในคดีลักทรัพย์นะคะก็ต้องไปประสานกับทางตม.แล้วค่ะต้องไปดูเรื่องของระยะเวลาเรื่องวันที่รวมถึงบุคคลที่หญิงไก่เคยพาไปด้วย
ครับ
ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าก็น่าจะทำให้การสอบข้อเท็จจริงนั้นกระจ่างชัดขึ้นนะคะ
คือเธอบอกว่าเธอชอบเสี่ยงโชคนะครับเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบการเดินทางของเธอก็พบว่าเธอไปมาหลายประเทศทั้งจีนเมียนมานะครับสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวรวมถึงประเทศญี่ปุ่นแล้วอย่างที่ได้รายงานไปเรื่องของพาสปอร์ตนะครับเจ้าหน้าที่พบว่าเธอถือหนังสือเดินทางเข้าออกนอกประเทศเนี่ย2เล่มพบว่าเป็นหนังสือเดินทางสำหรับบุคคลธรรมดาหน้าปกสีน้ำตาล1เล่มแล้วก็หนังสือเดินทางที่ออกให้สำหรับข้าราชการเท่านั้นอีก1เล่มด้วยนะครับ
อันนี้ก็ต้องมีการทำหนังสือไปยังกรมการกงสุลนะคะว่าใครเป็นคนออกหนังสือเดินทางให้โดยเฉพาะหนังสือเดินทางที่เขาออกให้สำหรับข้าราชการเนี่ยค่ะเพราะว่า ประวัติของหญิงไก่ก็น่าจะยังไม่ใช่ข้าราชการเนี่ยนะคะแต่เธอมีพาสปอร์ตที่ออกให้สำหรับข้าราชการก็ต้องไปตรวจสอบพร้อมกันนี้อาจจะต้องประสานเจ้าหน้าที่กรมการกงสุลที่เกี่ยวข้องในการออกหนังสือเดินทางมาสอบปากคำด้วยว่ามีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับกรณีที่เกิดขึ้นหรือเปล่าเพื่อที่จะได้หาข้อเท็จจริงต่อไปนะคะ
ครับ ครับคุณสงกรานต์ อัศริยทรัพย์ก็บอกว่าวันนี้ 4 กรกฎาคมนะครับเดี๋ยวคุณสงกรานต์พร้อมกับน้องมีนก็จะ เข้ามาเรียกว่าให้ปากคำมาเยี่ยมคุณแม่นะครับแล้วก็จะเข้ามาให้รายละเอียดในเรื่องของการขอประกันตัวชั่วคราวเพื่อมาต่อสู้คดีต่อขณะที่มีรายงานล่าสุดว่าตอนนี้มีพยานที่จะเข้าให้ปากคำกับทางพนักงานสอบสวนอีก
ไปเยี่ยมคุณแม่ ค่ะ
15 ปากอยู่ระหว่างการประสานเพื่อขอเข้าให้ปากคำเพิ่มเติมแล้วก็มีรายงานว่ามีนาวาเอกคนหนึ่งเผยว่าก่อนหน้านี้หญิงไก่ก็เคยชักชวนลูกสาวของตนไปทำงานที่ประเทศฮ่องกงเดี๋ยวจะเข้าให้ข้อมูลกับพนักงานสอบสวนด้วย
เดี๋ยวตามกันดูนะคะตอนนี้ที่ต้องตามกันความคืบหน้าใน2เรื่องหลักๆก็คือต้องไปประสานกับทางตม.ดูการเข้าออกของหญิงไก่รวมถึงบุคคลที่หญิงไก่พาออกไปนอกประเทศด้วยแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งที่ต้องตามกันก็คือเรื่องของพาสปอร์ตที่เอาไว้ออกสำหรับข้าราชการแต่ว่าของหญิงไก่เขาก็มีด้วย
ครับ ครับ